คลิปนี้อ้ายทิดพรนำเสนออาหารรสเด็ดครับพี่น้อง แกงอ่อมไก่ใส่ฝักทองแบบต้นฉบับบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ อันดับแรกครับเตรียมของให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องเด้อนะครับ บ่ว่าจะเป็นไก่เฮาสับเอาไว้ อันนี้ก็เป็นพริกตำครับพี่น้องครับ ใส่เป็นพริกแห้ง กระเทียม ใบมะกรูดนะฮะ แล้วก็เกลือนะครับ ตำผสมกัน ตั้งไฟน้ำมันฮ้อนๆ พี่น้องครับ นำมาคั่วมาผัด ให้สุกให้หอม ส่งกลิ่นหอม กระจุยกระจาย ไอคอกไอแคก ไอกระดอกกระแดกพุ้นล่ะพี่น้องครับ ไอจังว่าลูกกระเดือกกระดอนกระแด่น โอ้ย เป็นตาหน่ายข่อยก็ได้ นำไก่นะฮะ ที่เฮาสับเอาไว้พี่น้องครับ โอ้ เคาะปักโดนก็บ่ออกพี่น้อง หนังไก่มันติด เหนียวหนึบเลย <laughs> นำมาผัดใส่กับพริกนะฮะ ที่เฮานำมาคั่วล่ะพี่น้องครับ นำมาผัดในกระทะ บางท่านก็ว่า เอ๊ะ เห็นอ้ายทิดพรเป็นหยังคือเอาเฮ็ดกับข้าวล่ะ เป็นอ่อมเป็นแกง คือนำไก่มาผัดซะก่อนครับ ผมอยากสิผัดให้มันสุกหนึ่งล่ะครับพี่น้องครับ มันก็บ่คาว มันก็บ่มีกลิ่นนำพี่น้องครับ ถ้าไก่มีกลิ่นหรืออิหยังมีกลิ่น ใส่ขิงลงไปครับพี่น้อง บางผู้บางคนก็ใส่ข่าลงไป ตะไคร้จังซี้พี่น้องครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับพี่น้องครับ ซอสฝาเขียวนะฮะพี่น้องครับ นำมาผัดใส่กัน บางท่านก็บ่ใส่เด้ อาจจะเป็นสูตรอีสานแบบ ขออนุญาตครับ ลาวๆ นะพี่น้องครับ เพิ่นจะใส่น้ำปลาร้าจังซี้นะ ก็แตกต่างกับสูตรผมครับ ผมสูตรแบบกลางๆ สูตรโคราช ใส่ลงไปพี่น้องครับ ให้มันนัวก็คือซอสหอยนางรมครับ ขาดบ่ได้ ผมมักเฮ็ดกิน มักใส่พี่น้องครับ ใส่หลายก็ฉ่ำ ฉ่ำแซ่บเป็นตาหน่าย ใส่ลงไปครับพี่น้องครับ พ่อใหญ่ชู ผงชูรสครับ บ่มักก็บ่ต้องใส่พี่น้องครับ บีบน้ำปลาใส่จวดจวด ส่งกลิ่นหอมออกเข้มๆ จักหน่อยพี่น้องครับ ตอนนี้นำฟักทองที่เฮาฝานเป็นเปียงปอกเปลือกเรียบร้อย ล้างเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ เฮาก็นำมาผัดใส่กันพี่น้องครับ ผัดไปเลยนะ สูตรข่อยเนี่ย อันนี้เป็นกระทะไฟฟ้าพี่น้องครับ ขออนุญาตบอกว่าเป็นกระทะไฟฟ้า ไม่ใช่เตาแก๊สหรือว่าเตาถ่านพี่น้องครับ ก็ต้องเฮ็ดสูตรแบบนี้ละ มัวมาต้มก็สิบ่ได้กินเด้พี่น้องเนาะ มันสิช้า ผมมักผัดจังซี่ล่ะพี่น้องครับ ผัดให้สุกซะก่อน มันหอมพี่น้องครับ มันหอม นี่ฮะ น้ำล้างครกสูตรปู่ย่าตายายเพิ่นสอน บางผู้บางท่านเพิ่นว่า เอ้า คือใส่น้ำล้างครก มันสิบ่สกปรกบ่ มันเป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน คนบ้านนอกบ้านนา คนบ้านๆ คือข่อย พ่อแม่สอนพาเฮ็ดจังซี่ เฮาก็เฮ็ดตามพ่อแม่ เพิ่นสอนกันมาตั้งแต่ ปู่ย่าตาทวดพี่น้องเนาะ มันเป็นเอกลักษณ์แล้วเด้ เพิ่นว่าน้ำล้างครก ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องครับ มันบ่จกปกดอก มันแซ่บตั๊ว มันนัวตั๊ว มันเป็นสูตรเคล็ดลับอย่างหนึ่งครับ แล้วก็ใส่น้ำเพิ่มลงไปอีกครับ น้ำต้ม น้ำต้มกินกาแฟยามเช้าล่ะพี่น้องเนาะ น้ำในกาเลยล่ะ เอามาใส่เพิ่มอีก มันจะได้พอดีปริมาณของเขาพี่น้องครับ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ผมจะปิดฝาเด้ ปิดฝาเอาไว้ ให้มันอบ มันเอา มันฮ้อน มันเดือดบุบบุบบับบับ พู้นน่ะ บอกเป็นภาษาฝรั่งไปเด้อ เอา เอาไปว่าหยัง มันเอา มันฮ้อนนี่ล่ะ <laughs> เปิดฝานะครับ ไวปานหนังการ์ตูน ปานพ่อใหญ่ชินจัง <laughs> คิ้วหนาๆ โอ้ย ข้อยมักเบิ่งเด้ เคยเบิ่งบ่พี่น้องครับ พ่อใหญ่ชินจังอะนะ โดนหลายปีละพี่น้อง มีผู้ใดทันคือข่อยบ่ <laughs> เบิ่งในโทรทัศน์ เดี๋ยวนี้บ่ได้เบิ่งในโทรทัศน์ อยากเบิ่งหยังก็เบิ่งในโทรศัพท์พี่น้อง เห็นบ่ครับ เดือด โอ้ย ส่งกลิ่นหอม เฮาก็ซิมเบิ่งเด้พี่น้องครับ อันใดมันจืดมันจาง เฮาก็ใส่ลงไป ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้องครับ บางเทื่อนี่เป็นแตง เป็นฟักทองนะ หรืออีหยังบักฟักจั่งซี้ มันสิดูดนะครับ ดูดเครื่องปรุงเข้าไป มันทำให้น้ำจืด เฮาก็ค่อยๆ คน ค่อยๆ ซิมไป รสชาติอยู่โตบ่ มันสิคายน้ำ หรือว่าคายเครื่องปรุงออกมาพี่น้องครับ เห็นบ่พี่น้องครับ สีสันเป็นตาแซ่บตาอร่อยไหมจ๊ะ นะครับ เนี่ย ใส่น้ำตาลลงไปน้อยหนึ่งพี่น้องครับ บางสูตรบางท่านนะครับ เพิ่นก็ใส่เป็น ก็เอิ้นหยังครับ น้ำปลาร้า พอได้ที่แล้วเฮากะ เนี่ย ใส่ลงไปครับ ใบกระเพรา แล้วก็ใบมะกรูดนะฮะ ใส่ลงไป ค่อยๆ คนพี่น้องครับ ค่อยๆ คน สูตรก็สิมีสูตรปลาร้าอีกพี่น้องครับ อันนั้นเขาจะตำพริก กระเทียม หัวหอม ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็หัวข่าลงไป อันนี้เป็นสูตรโคราชนะครับ สูตรพ่อแม่สอนนะครับ ค่อยๆ คน ค่อยๆ คั่ว ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมคลิป แกงอ่อมไก่ใส่ฟักทองครับ ชื่นชอบคลิปเสียงพากย์กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พิมพ์คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันพี่น้องเนาะ ลืมสิบ่ได้นั่นก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับ สปอนเซอร์ผู้คอยอุปถัมภ์คลิปนะฮะ สนับสนุนคลิปของอ้ายทิดพรด้วยดีเสมอมา อ้อ ลืมบอกไปพี่น้อง ถ้าเกิดเป็นสูตรใส่ปลาร้านี่ ใส่ใบอีตู่พี่น้องครับ หรือใบคุณหญิงตู่นั่นแหละ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ นำเสนอเมนูแบบบ้านๆ อีสานบ้านข่อยนะพี่น้อง แกงอ่อมไก่ใส่ฟักทองแซ่บๆ นำมาฝากพี่น้อง ได้เบิ่งได้แยงกันครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่ ทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ